แกะออกมาจะเป็นแบบนี้หมึกกรุบหมึกกรุบหมึกกรุบ หมึกกรุบครับหมึกกรุบแกะออกมาจะเป็นแบบนี้ โอ้กลิ่นหม่าล่าหอมมากทุกคน มาแล้วครับ item ที่สายตั้งแคมป์ต้องมีนะทุกคน อันนี้จะเป็นโคมไฟนะครับ สามารถชาร์จแบตด้วย Type C นะครับ ชาร์จแบตเต็มเร็วมาก เวลาที่ชาร์จแบตเต็มแล้วเนี่ยอยู่ได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆ ไฟจะมีหลายระดับนะครับ สามารถปรับระดับความสว่างที่ตัวไฟได้เลยครับ มันจะเป็นตัวหมุนครับแบบนี้ครับ และตัวโคมไฟตัวนี้นะ สามารถเป็น power bank ได้ด้วยครับ เอาเสียบตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยงไฟสำหรับ power bank ได้เลยนะทุกคน item แบบนี้น่าใช้มากๆครับ แนะนำเลย ตัวไฟจะมีความสว่างมาก สามารถใช้งานแบบที่มืดๆเนี่ยสว่างจ้าเลยครับทุกคน ใครอยากได้ item ดีๆแบบนี้นะ สามารถกดที่ตะกร้าสินค้าได้เลยครับ